ผม BIRTH Worachezz ครับ <laughs> ยางแตก เดี๋ยวเปลี่ยนยางก่อนเลย
ไปเอาชุดแม่แรงแล้วก็ประแจคันต่างๆมาก่อนเลยละครับผมขึ้นแม่แรงแล้วก็ไขล็อกออกแล้วครับผมชุดแม่แรงเนี่ยอยู่ตรงใต้เบาะคนขับนะครับ ตรงทางเหยียบขึ้นเบาะคนขับขึ้นไปเอาไขก่อน ก็มากลิ้งล้อดูแล้วครับเจอแล้วครับผม นี่เลยตำล้อ
อ่ะเราเปิดคู่มือ ฮุนได H-1 แล้วนะครับเขาบอกว่า ให้เอาประแจที่ไขล้อเมื่อกี้ ไขตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมไขนี้อ่ะมาดูเลย เข้าไปเลย <laughs> เนี่ยรูนี้เห็นไหม รูตรงนี้แหละมันจะมีที่ไข
ไขทวนเข็มนาฬิกามาครับล้อมันก็จะไหลลงมาเลย
อันนี้ล้อกระทะเหรอ เฮ้ยล้อคนละเกรดเลยอ่ะ
อ่ะ เราได้ล้อกระทะมาแล้วนะครับยางเดิมจากเกาหลีเลย อ่ะ ถอดมาก็ใส่เหมือนเดิม ไม่ได้ต้องไขสูงอีก เอาที่ไขมา
ใส่น็อตล้อนะครับวิธีใส่ก็ใส่น็อตล้อตรงข้ามแล้วก็ขันให้ตึงก่อนนะครับไม่ต้องแน่นมาก แล้วก็ใส่ตรงข้ามกันให้ครบ6น็อตเลย
อ่ะโอเคใส่ยางอะไหล่แล้วนะครับส่วนล้อแม็กตอนแรกนึกว่ามันจะใส่ไม่ได้ อ่านจากคู่มือแล้วเนี่ยเบ้า ด้านหลังมันเท่ากันนะครับเราก็ตี ไอ้ดุมล้อออกไปก่อน ไม่เนาะ อุ้ย
โอ้อันนั้นมีราคานะ300 บาท
<laughs> แล้วก็ เอา ทางไหนวะ
นี่ไง
เอายางไหลคว่ำไปทางนี้
พวก
ใช่ไหม
ไม่ขาย
แล้วก็อ่ะตัด
มันเป็นแบบมันเก็บรถ
แล้วก็เอาไอ้
ขายได้แล้วเห็นขายได้
อ๋อ ไอ้นี่ร้อย
แล้วก็ยางอะไหล่ก็โดนเหมือนกันที่เบิร์ดเอารถไปเจีย ไปจอดเจียรังสิตอ่ะพวกแบบเจาะไอ้ตรงเนี้ย
อ่ะนี่ร้อยเข้าไปเลยแล้วเดี๋ยวเราก็ไขขึ้นได้เลย
ตรงนี้ไม่ได้ แล้วเข้าไปเหมือนไปตัดโซ่
อ้าวดีแซง
เอาไปเลย
อ้าวมาไข
แล้วตอนนั้นไม่ใช่ล้อกระทะด้วยนะ
นิกมาไขดิ
ไข
ไขกลับนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไข รูเดิมเมื่อกี้ไขทวนออกมาใช่ไหมแล้วก็ไขเข้าอ่ะไขเลย
ใส่เออ
ตอนลงเราไขทวนเข็มนาฬิกาใช่ไหมครับตอน จะเอาล้อขึ้นอีกก็ไขตามเข็มนาฬิกาขึ้นมาเลย
โอเคเราย้ำ ล้อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรา เอาแม่แรงลงแล้วก็ ย้ำน็อตอีกทีก็ปิดงาน ตอนนี้ก็ มาเที่ยวด้วยความสนุกเลย ได้ทดลองใช้ แม่แรงของศูนย์ นะครับผมอ่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันไปก่อน BIRTH Worachezz
ยางรั่วค่ะโดน ต่ำ
แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
เปลี่ยนยางอะไรแล้ว
ทิ้งท้ายนิดนึงนะครับผมเป็นอุทาหรณ์เตือนใจเพื่อนๆแล้วกันนะครับ มียางอะไหล่ปลอดภัยที่สุดไปก่อนไปจริงแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับบ๊ายบาย